พระนวมราชเลิศดิลก ปกเกล้าชาวนครปฐม ปฐมนครแห่งความจงรักภักดี ตอนที่ 2 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระมหากรุณาธิคุณแก่ประสบนิกรทุกหมู่เหล่า ชาวจังหวัดนครปฐมได้มีโอกาสเฝ้ารับเสด็จอย่างใกล้ชิด พระองค์ทรงเป็นผู้ให้ทรงเติมเต็มในส่วนที่ขาด พระราชทานขวัญและกำลังใจด้านพระเมตตา ทรงประกันความปลอดภัยแก่ชีวิตของประสบนิกร เพราะประชาชนรู้ว่าทุกย่างก้าวที่เดินไปไม่โดดเดี่ยว พระองค์ท่านคอยสนับสนุนและเป็นห่วงอย่างจริงใจ ชาวนครปฐมทุกหมู่เหล่าที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ อย่างน้อยก็ได้รับพระราชทานแนวพระราชดำริต่างๆที่ทรงคุณค่า เมื่อชาวจังหวัดนครปฐมทุกคนทดลองปฏิบัติด้วยตนเอง แม้เพียงเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ก็จะเห็นผลและเกิดความเข้าใจ และซาบซึ้งถึงน้ำพระราชหฤทัยที่พระองค์ทรงมีต่อประชาชน เมื่อปลายปีพุทธศักราช 2554 จังหวัดนครปฐมประสบอุทกภัยเกือบทุกอำเภอ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานสิ่งของให้กับประชาชนที่ประสบอุทกภัยในทุกอำเภอ ทำให้ประชาชนได้ผ่านกับเวลาแห่งความทุกข์ยาก ด้วยน้ำพระราชหฤทัยของพระองค์ท่าน
ยายดีใจมากที่ได้รับถุงยังชีพจากในหลวง พระองค์เป็นพ่อหลวง มีความห่วงใยประชาชน ในหลวงจงเป็นพ่อที่ดีมาก จงทำอะไรให้ประชาชนดีที่สุด ทั้งเรื่องน้ำ การเกษตร และอื่นๆอีกมากมาย จงช่วยประชาชนทุกอย่างมาตลอด ยายรักในหลวงมาก ขอให้ในหลวงจงมีพระชนมพรรษา ยืนยาวมากๆ อยู่เป็นมิ่งขวัญของคนไทยตลอดไป
ในการพัฒนาประเทศนั้นจำเป็นต้องทำตามลำดับขั้น เริ่มด้วยการสร้างพื้นฐาน คือความมีกินมีใช้ของประชาชนก่อน ด้วยวิธีการที่ประหยัดระมัดระวัง แต่ถูกต้องตามหลักวิชา เมื่อพื้นฐานเกิดขึ้นมั่นคงพอควรแล้ว จึงค่อยเสริมสร้างความเจริญชั้นที่สูงขึ้นตามลำดับต่อไป การช่วยเหลือสนับสนุนประชาชนในการประกอบอาชีพและตั้งตัวให้มีความพอกินพอใช้ก่อนอื่นเป็นพื้นฐานนั้น เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งยวด เพราะผู้มีอาชีพและฐานะเพียงพอที่จะพึ่งตนเอง ย่อมสามารถสร้างความเจริญก้าวหน้าระดับที่สูงขึ้นต่อไปได้โดยแน่นอน พระบรมราโชวาทในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วันที่ 19 กรกฎาคม พุทธศักราช 2517